ออกมานัง
มองไม่เห็นไว้เหี้ย
ไอ้อย่าปัดอย่าปัดเราออกมา
ไม่ใช่เป็นคนกะอุ้ยยังไม่สว่างขึ้นเยอะ
ธรรมดา
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ แต่ ไอ้เหี้ยระเบิดอะ
ไอ้มันเล่าแต่เริ่มเลย
อะไรวะ
ใช่ปะกูไม่ได้คิดเองปะ เห็นปะ อ่ะไอ้หายตัวได้ยังแม่โชว์มายากลให้กูดูเลยละ
น้อง
ไอ้เหี้ยไม่งออกวินบล็อกน้อง
รีเฟล็กน้อง
น้องแม่ง
น้องคือรีเฟล็ก
ไอ้เหี้ยแม่งออกวินบล็อกก่อนน้อง
ไอ้คือเงาสะท้อนเลย
ไปไป
เงาสะท้อนไงเงาสะท้อนนะเข้าใจเข้าใจ
เออ
ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ
เข้าใจ
เอาไปทางนี้
ฉันอ่ะติดเโดดไม่ได้ด้วย ปฏิทินจะคืนวัน
อืม
ใครอะเป็นเด็กเด็ก
เหมือนปะ
กับพริบแบบนี้เปิดกูจะใส่ทางตาซุยทางตรงยาว
ที่ไหนวะ เด็กที่ไหนวะ
ไอ้ต้องโดนนะไอ้ต้องโดนนะ
คือมานะคือแบบฮึบ ฮึบหลบมา
ตรงๆอ่ะมาแน่นอน
มาแน่มาแน่
ๆจังหวะมึงชะล่าใจเอ้ยแม่งไม่มีมันต้องมาเว้ย
ในเต้นจากวันหลังปุ๊บเจอเลยปุ๊บ ไม่มีว่ะ
ไอ้ Forest of No Return ไอ้ที่ใช่ปะที่มันอยากให้เราเข้าไป
นานๆที่เข้าป่า เต้นมึงมาเนี่ย อ้าวมันกลับมาที่เดิมมัน เมื่อต้นไม้เฮียเนี่ย
ไอ้เขาบอก No Return นะ
เมื่อต้นไม้เฮียมัน มันยุกยิกยุกยิกมันหนอนวะกูคิดไปเองวะก็มันยุกยิกยุกยิกอะ
ลมพัดลมพัดลมพัดพายุเข้าไอ้ช่วงนี้ภาคใต้พายุเข้า
เอ็นลมโคตรแรง เอ้ยกูแปลกๆฮะ อะไรมึงอะไร
ไอ้พายุเข้านะพายุเข้า
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กูว่าโดนแล้วแหละ
สักทีว่ะกูกูมันก็ต้องอึ๊บสักอึ๊บว่ะ ให้ไอ้กูมีที่ฮึบ เอ้ยตึ้งมีเสียงอึ่งอ่างร้องข้างหลังกู
ตอนนี้มึงยังคิดอยู่ไงว่ามันเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมานะไอ้เหี้ยตอนมึงตายใจเรียบร้อย
ต้องตามนะ
เฮ้ย
กูมาถูกทางไหมเนี่ย
ไม่รู้กัน
มันลอยไว้จังหวะที่มึงตายใจอะ
เอ๊ะแต่กูสามสิบเฟรมมาเหี้ย ความกูเล่นเกมยี่นี่ไม่ไหวว่ะเรา แต่กูแค่เดินโง่ๆ ไม่ไม่ต้องวิ่งเหี้ยเยอะ
ใช่เกมแค่เลยโง่
โอพิลูเอา กินทรัพยากรจัด
เอ้ danger danger แปลว่า
สลับปะ ไหนวะ เดี๋ยวก็
ไอ้เด็ก จัดการ
danger แปลว่าอะไร
เรื่องแล้ว
เอ้ยเต้นไปไหนกันมาก่อน
ไปไหน
ไอ้เหี้ย
หนีเรื่องมา
เขาบอก
กูหาไม่เจอหรือกูอะไร
เขาบอก Forest no return น้อง
อ๋อ
อย่าหัน
กูอยากรู้ว่าข้างหลังมีอะไร
ไม่มีคำว่าถอยหลัง
เอ้ยไปหน้าอย่างเดียวหลังมีผีไงไอ้หลังแปลก
อ๋อ นี่ไม่มีแค่ผีถ้ามีแต่ก็ วิ่งใส่อ่ะ
น้ำมันหัวกูไปดูน้ำมันหัว
โอ้ยวิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าใส่
เปิดมาจากมุม
มึงต้องมาเล่น
เอ้ย
มืดเหรอ
มึงต้องมาเล่นเองอะมัน
จำได้นะ
มันเป็นเมาส์กูอะความเร็วกูอะ มึงดูใครมึงดูเต้นอยู่อะดูกู
น้องซ้ายขวาซ้ายแหละ
เอ้ยขวา
ดูทุกคนเลย
ขวาร้ายซ้ายดี
กูดูทุกคนเลย
เอ้ยกระตุกกระตุก
ทำยอด
เอ้ยกระตุกกันเรื่องว่ามีมีละกว้างละเต้นขวาร้ายซ้ายดีเอ้ยเชี่ย
เมฆมันให้เรากลับวะ
เต้นขวาร้ายซ้ายดีเต้นไปขวา
จะทิ้งกู
อ่ะ ไปขวาดีต่อ
ไปขวา
เออเขาบอกขวาร้ายซ้ายดี
น้ำเดี๋ยวเรากลับไม่ได้นะไปไปไป
มึงเคยเชื่อเข้าป่าไหมล่ะขวาร้ายซ้ายดีอ่ะมึงเดินขวาเดี๋ยวปะ
ไอ้กูนายพราน มึงต้องหาดินโป่งนะน้อง
มึงเห็นไหมล่ะที่มันตายออกมามันเรียกอะไรอะ
ใช่ใช่ แฮะ
เฮ้ย
เอ้ยเสียง
ไอ้น่ากลัวผีไอ้สัส
อะไรวะ <laughs> น่ากลัว เหี้ยเบาหน้ามึงก็ไปแตะกูหรอกไอ้เหี้ย มึงบอกกูน่ากลัวแล้วกูตีปากแตก
จังหวะที่ได้แม่งวิ่งปาดหน้ากล้องนี่คือสะดุ้งนะ
อาจจะไอ้ตัวเอง
ไอ้หนาวอ่ะบอลลมแม่งพัดแรงจากกูขนลุกเลยแหละ
เอ้ยมีลูกศรไหมเต้นมีลูกศรไหมเอ้ย เต้น
แสดงว่าเรามาถูกทางมาถูกทางชัวร์
จอจอไอ้เหี้ยมีคนไม่มีคนเอาไอ้นั่นมาแปะไว้น้อง เหี้ยสงสัยโดนมีดบาด จะแม่งมาทับทางเล่น มันโดดไม่ได้อ่ะ
เอ้ยผีเองนะคิดมาก
กูไม่ชอบที่มันโดดไม่ได้น้องเกมไม่งไม่ดีว่ะ
ก็มันก่ายมึงโดนไอ้มันก่ายเราโดนน้องยังไงก็ต้องโดน
เหี้ยก็โดนตอกใช่ปะล่ะโดนผีตอก
ไอ้ประเด็นคือห้ามตายเนี่ยถ้าตายแล้วต้องดูเพื่อนเล่นเนี่ย
<laughs> สนุกกูสนุกสนุกสนุกไปสนุกกูตายก่อนเลย
สนุกมากเลยสนุกมาก
อย่าทิ้งกันซะแล้ว
เอ้ยรันรันไอเต้นเขาบอกวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะ
วิ่งยังไง
กดชิปไปแม่งวิ่งเหมือนเดิมเลยไม่ต่างกันอ่ะ เหี้ยเอ้ยเต้นมีลูกศรลงไปข้างล่างอ่ะ
เราต้องไม่วิ่งดีเสพบรรยากาศ
สนามนี่เกมเดินป่าชิวๆครับ
เออไอ้เหี้ยมาเดินแคมป์เนี่ยเวลามาเดินไอ้นี่เกมปีนเขาอ่ะเออ
ตั้งแคมป์นะ slow life ในต่างโลก
ขออนุญาตปีนเขานะเอ้ยเต้นไฟแดงๆอะไรอะ
เอ้ย
สวัสดีครับพี่ชายเอา
ปลา
อ่ะ ภาพตัดเอา
แต่มันไม่มีอะไรแต่มันไม่มีอะไรมันไม่มี อะไร
First jump scare achievement unlock
เปิด นี่จำตะแกแล้วเหรอ อืม พี่ขอหนักๆอีหนู
เอ้ยมึงท้าทายนะ
อีเดี๋ยวพี่ขอหนักๆว่ะ เกมไม่มีแค่นี้เหรอวะ
อย่าเริ่ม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 รู้สึกแล้วว่าเกมไม่คุ้นเหมือนเคยดู
This is Bob เต้นเขาบอกนะบ๊อบหนึ่งเลย
ไหนไหนบ๊อบ
นั่นแหละ เนี่ยก็บอก This is Bob หนึ่งอ่ะตรงเนี้ย แล้วกูยังแรกอ่ะ
อ่า ไอ้แล้วมีซาวมีทรงมีซาวขอซาวหน่อยครับ
เฮ้ยเอาป้าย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 ตื่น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 เอ้ยไอ้ยะเตาติ๊กป้อมยิกตาคม
สาวเทคนิคไหม
เราตอบไม่ได้ละได้แค่นี้แหละ
ไอ้อะแม่ถามว่าโตมาจะทำอะไร
เอ้ย
มึงเลยตอบไปว่า
ทำกับข้าวขอบคุณครับเอ้ยมีคนตากระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยน้อง เอ้ยเอ้ยปั๊บอะไรอะอ่ะโอ้
ไอ้อะไรอ่ะไอ้โอ้ แม่งรูเกาะหลอกกู
เป็นจอไอเกมไม่ค่อยดีว่ะ refund refund
ไอ้จอกูพัง
เอ้ยมันบอกขึ้นบนอะเรื่องเนี้ยมันบอกขึ้นไปข้างบนอะเอ้ยมันบอกให้ดูบนต้นไม้ แต่เอ๋พี่ชายมีอะไรหรือเปล่าน่ะ
แต่วะ
เนี่ยมันมีลูกศรชี้ไปข้างบนอะ
เต้นบอกขึ้นเฮียอะไรล่ะมันจ้องล่ามาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อันนี้อ่ะ
ใช่ทางนั้นอะอยู่ไหนวะมึงไปเจออะไรมากูไม่เจออะน้อง
ไอ้มันจ้องไปอยู่กูเลยก็จ้องมันกลับนังไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ไอ้มึงไปจ้องเฮียกูไม่เจอ
ไอ้กูข้างใจไข่จ้อง
อ๋อ
ไอ้ ไก่จ้องเนี่ยเป็นภาษาใต้ใช่ป่ะแปลว่า
<laughs> ไม่รู้เลยคนที่ไหน
ไม่รู้ใครจ้องเราอยู่
ก็มองอยู่
ใจไม่รู้ใครมองเราอยู่ใจใจใจนี่เก๋
ใจใจใจ ไปโดนกิ่งไม้บาดแล้วมั้ง
เอ้ย ยิบ
น้องมันด่ามันกากกากอะ
โอ้โหไอ้ยังแรงแรงนะตัวนี้ตัวนี้แรงนะ
โอ้โหนี่เกมผียังด่านี่เลย
ไอ้มีปังนูป่ะไอ้กูดิกูยิงแม่งนี่ ไปจะปังนูนะ
ไอ้มีปืนละห้าวหมดใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
น้อง
อะ
ไอ้เหี้ยคนในน้องปางนูอ่ะคนในอ่ะ
เอ้ยเห็นอะไรแดงๆอะน้อง
ด่า แถวบ้านเรียกปังติ๊กกันดีด่า
เอ้ยเต้นเต้นไอ้เต้นไอ้เต้นไปไหน
คนละที่วะ
เย้ย
กรรมการ มันยืนต้อนกูเลยแหละน้อง มึงได้ยินกูปะ
ได้ยิน
แต่กูไม่ได้ยินมึงนะเมื่อกี้มันจ้องกูอะ
เอ้ยมันก็ จ้องมันดีนัง
แต่กูเจ็ดย่องมันอยู่
คนมาเข้าข้างหลังแล้ว
กู
เอ้ยมันได้แบนอะ
มันจ้องมืออย่างนี้ระวังหลังไว้แล้วกัน
จะรักกูเมนเจ็ด
ไม่อยากก้มเก็บของนะกูพูดแค่นี้แหละ
เอ้ย ไอ้กบโดนต้มก้มโดนตอกกันไปเลย
ใจใจใจ
เอ้ย
แต่มันเดินช้าไปเองรู้สึกเองหรือเปล่า
มันวิ่งได้เอ้ย
ลมมันแรงลมมันแรง
พี่พี่รถเสียซันไม่ติดอะ
ใครรถมันจอดไว้
ทำไมต้องไม่ใช่ไดเกียวล่ะ
ไอ้ตรงนี้จอดไม่ได้
เอาตัวนี้ห้ามจอดนะ
ไปทางไหนครับเนี่ย
พี่ครับพี่ครับตัวนี้ห้ามจอดนะ
ไอ้ตรงนี้จอดไม่ได้ก็มาจอดเออ
โอ้ ในป่าในปงในป่าก็เอารถมาจอดดูดิ ตื้อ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 
ไอ้กูอยากโดนผีต้นไม้หลอกว่ะ
แบบหันไปปุ๊บเจอบนต้นไม้นั่งอยู่อะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนั่งอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ยใช่ปะ
ไอ้ต้นไม้ล้มทับตายอ่ะ
แบบ Don't Starve ใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เอ้ยแผ่นซีดีเสีย
ไหน
ไหนวะ
ไหนโย
โอ้แผ่นซีดีเสียอยู่ตรงไหนวะ เอ้ยมีคนชักลูกซองน้องแต่ตะก๊อกแก๊กเมื่อกี้ โดนแน่กูโดน
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
กูโดนเป่าหูแน่
ได้ลิ้นกับผ้าเหรอ ไม่เป่าจริงเป่าจริง
<laughs>
<laughs> ลมแรงแรงวะ
เออเล่นลิ้นกับผ้าเหรอ
เอ๊ะเล่นลิ้นเหรอ
Scary Movie นะครับเผื่อเผื่อคุณผู้ชมท่านใดอยากอยากดู
เอาคอมเมนต์บังจอได้ครับพูดเฉยๆ แต่อย่าทิ้งกันก็พอ
เอ้ย ใครบอกคอมเมนต์แบบจอร์ดอะคนดูในแอปดำวะ
ใช่ใช่ใช่
ใน TikTok เหรอวะ
ดำส้มอ่ะชอบเลย
แต่แต่แต่
ไอ้จะพูดคืนไม่ได้นะบอกกัน
<laughs> โดนนะมึงโดนนะถ้ามึงพูดคืนมึงโดนนะ ผมอยู่บ้านแดงครับจ้องจำไหมครับ J O M E K อันนี้อันนี้ตะกอนนี่ไม่มีนะต้องเป็นตัวแซดเฮ้ยอ่ะ อ่ะมึงมาแป๊บ
โอ้ยจอพังจอพัง
มึงมาแป๊บแป๊บ
ไอ้เพิ่งซื้อเอง
<laughs> เฮ้ยไอ้มึงมาแป๊บแป๊บแล้วก็ไปแป๊บแป๊บก็ไป
การ์ดจอไม่ค่อยดีอ่ะเต้นแม่งเรื่องภาพเป็นปัญหา
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
เอ้ยกล้องมึงไม่ดีตึงกูซื้อกล้องใหม่ดีกว่า
เส้นหกสองเลยนะไม่ดีเลย
ไม่ดีไม่ดี
ไอ้นี่มัน
แอนดี้เปล่ามึงถือ Handycam อยู่เปล่าไอ้กล้องมึงกากๆ
นี่มันพวกกล้องมือสมัครเล่นไงมันเคยเรียนเมื่อไหร่ตอนปีสองอ่ะ
เออ
หา
เนี่ยไม่ยังรู้เลยแม่งไม่เก่งว่ะ
สำหรับปะ เมื่อไหร่วะตึ้นเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่กูจะโดนผีหลอกสักทีวะ
ไม่นานนะไม่นานไม่นาน
กูเริ่มกลัวมึงแทนแล้วเนี่ยน้องตอนนี้
ก็กลัวมึงเล่นไม่คุ้มไง แม่งให้เดินซะแบบว่า
เติ้ลมีขวาด้วยวะ
ว่าไง
นั่นแหละ
ขวาร้ายซ้ายดีมึงจะไปทางไหน
ต้องถามเลยเหรอนัง
ถามแค่นี้แหละ มึงไม่เคยได้ยินเลยเลี้ยวขวาผ่านตลาดอ่ะ
เอ้ยผ่านตลอดเปล่า
อ่าตอนนี้ตอนนี้
อ๋อก็เข้าใจเข้าใจเลี้ยวซ้ายอะมันผ่านตลอดอะ
แต่แต่
ไอ้แม่งไม่จริงโจ้เลย
เฮ้ยจริงจัง ไอ้เหี้ยแม่
อ๋อ
เอ้ยจริงจัง
งติดตาติดตลาดตลอดเลยมึงอ่ะ
เอ็ดหลกเปล่า
อ่าก็ติดเลย
อืมติดตลกตลอดเลย
เออ ใจดีสู้ผียังไงเนี่ย
ไม่มีเสือมั้งเกมเนี้ย ถ้าถ้ามีเสือในใจดีสู้เสือมาแล้วจ้ะละ
ใช่ใช่ ทำไมมันเดินเข้ามาลึกเรื่อยๆเลยวะนัง
แต่หัวเสือน่ากลัวกว่านะถ้าผมมาตอนเนี้ย
เอ้ย มันด่ากูกากไงวะเต้นโอ้มึงมันบอกโคตรกากเลยน้องเมื่อกี้ โห
ไอ้ยมันล้อมันล้อ
เราไม่หยามจัด
ไอ้แล้วถ้าโดนกิ่งไม้แบบกิ่งไม้บาดตายอ่ะเสี้ยมตำอะไรมันจะตาย
ลบเกมทิ้งอ่ะเอาออกเลยอย่าไปเล่นเลย ถ้ามึงโดนมึงอย่าเล่นเลยเกมนี้นะ
เอามึงคิดดูมึงออกมาจากที่นี่ได้อะมึงรอดอ่ะมึงติดเชื้อมั้ง
จริง ไม่ไปหาหมอ
แต่ตายเหมือนกัน
ตายเหมือนเดิม ไอ้คุณสัมผัสได้ว่าใกล้แล้ววะนัง
นี่นี่กูยังไม่เจอผีกูสามสิบเฟรมกูเจอผีกูน่าจะเหลือสิบเฟรมอ่ะ โอ้ยติดติดติดนี่ก็ยังไม่เจอก็เหลือสิบเฟรมละ
ไอ้ผีคอมค้างมา
เดี๋ยวน่ากลัวว่ะ เออเกมไอ้ผีเป็นสิงคอมน้อง
ไอ้มันโจมตีโดยตรง
ไอ้เหี้ยแม่งผีแรมแปดน้อง
ไอ้ผียุคเก่าอะตอนนี้
อะไรละ
ไอ้เกมเดินป่าชิว
แต่
ตั้งแคมป์สลอยในต่างโลก
ตุ้งติงติ้งตุง
นี่อาหารพิสดารนะเนื้ออาหารในต่างโลก
นี่ เมื่อไหร่เหนื่อยแล้วเนี่ย
เอ้ยอย่ามาในซาวดิ
เออกูเดินเหนื่อยแล้วเนี่ย
ที่มันจะไปเปิดร้านใช่ไหมล่ะ
ไปไป
ใช่ใช่ทำไมเรารู้สึกเหมือนมันซ้ำวะ แบบเคยเดินมาแล้ว
ไอ้เต้นกูเห็นอะไรลูกตาอะไรแดงๆอยู่ฝั่งโน้นอะขวาไอ้ปะ ไม่เห็นมันคือปะส้มๆอ่ะ มองมันใจปะ เช็คดิเช็คดิ
ฮัลโหลโบ
นุกโนมี
ไอ้เต้นไปหลอกกูไอ้เต้นกูโดนกูโดนผีหลอกอ้าว อ้าว อ้าวกูอ้าว อ้าวไอ้เต้นกูไปตบใครไม่รู้ตบกูเหรอ ไอ้เต้นมันได้ยินกูหรือเปล่า ไอ้เต้นมันได้ยินกูไหม กู กูตายเหรอ
ไม่กูตาย ไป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 ต่อไปิต่อ
บอกกันด โอ้
อ้าวมึงตายเหรอแล้วทำไมกูเห็นตัวมึงเดินอยู่
เอ้ยเดินต่อไปน้องอย่าสงสัย
โหนี่คือมึงปูมาตั้งนานเพื่อนนี้เหรอ
ฮะฮะ
แค่นี้
โอเคครับผมขอ refund นะขอ
รีฟันนะ
refund นะ
มึงจะตะเกียงเพศเนี่ยนะ
เริ่มใหม่แล้วเนี่ย
เริ่มใหม่เลยเหรอ มันไม่ใช่ที่เดิมเหรอ
ไม่รู้อะไม่เยอะไปขวายัง
นี่นี่คือมึงปูมาตั้งนานนะ
มันคือที่เมื่อกี้นี่
หรอ
ใช่พอกูเห็นมึงเดินมาตรงนี้ มึงบอกมึงตมึงบอกมึงตายกูเห็นมึงเดินอยู่ตรงนั้น แล้วกูเห็นร่างมึงอยู่บนพื้นแต่ตัวมึงก็เดินอยู่แล้วกูเดินตามมึงแล้วกูโดนผีหลอกเนาะแค่นั้น
โอเคคือ อยากเข้าไปสินะ
ไม่คือมัน
คือมองได้
กูมองก็ไม่ได้ อ่ะ
เอ้ย ไอ้ไม้ลัน
ไอ้เหี้ย เสียงขนาดยาวเปล่า
<laughs>
ชัวร์ชัวร์ ไอพี่กระดูกเป็นไรเปล่าแก่แล้วนะกระดูกไม่ค่อยดี
แก่แล้วแก่แล้ว
ไอ้กระดูกมันก็ดีแต่กัดพี่ยังดีอยู่ใช่ปะล่ะ
ใจพี่แก่นะพี่ยังแข็ง
แรง
เตะปี๊บดังอ่ะเขาบอกอ่ะ
ใช่ปะล่ะพี่ยังแข็งแรง
ใช่ใช่ใช่
อะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
จอพังกันละ
แต่มันอ่ะ มันมายืนมองอยู่ข้างหลังอ่ะไอ้เสื้อส้มอ่ะ
ไอ้เสื้อส้มเนี่ยมันฆ่าคนไม่ตายนะ
เอ้ย มันไม่แข็งแรงใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
แต่มันแทงไม่ลงมันไม่แข็ง แรง ตื้อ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 ดิวดิว ติ้วดิติ้วติ้วดิติ้ว
หน่าไอรีฟันแน่นอน
อ่า
ไอ้เจ็ดสิบบาทกูก็คาดหวังนะตอนดูจากตัวอย่างอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตัวอย่างนี่โคตรน่ากลัว
เนี่ยอุตส่าห์เป็นอาหวังในเกมผี โอ้ไอ้เหี้ยแม่งไม่สมหวัง
ตำนานนะ
เอ้ยติดติดติดไอ้เหี้ยเดินไม่ได้ด้วย เฮ้ยมามา เดี๋ยวกูไปเช็คให้ โอ้มันขี้กลัวแล้วมันหายไปแล้ว
เออเอเมนนีออนกูจะเมนซะหน่อย
ไอ้ต้นขวาไม่ได้ต้น
ทำไม่ได้
ไอ้หลังมึงอะ ไอ้หลังมึงอะต้น จ้าเอ๋ อ้าว
ก็ทางนี้ดีกว่าไปเข้ามารับแล้วนะ
ได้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 
คือเขามาเฉยๆว่ามาทางนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็บอกน้องชายที่มาทางนี้ได้ไปเหรอน้องก็บอกเงี้ย
ไอ้เข้ามารับละ
ปูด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 
ไอ้จริงไม่พกปืนมาสักกระบอกวะ
ตัวละครมันเคยคิดไหมว่า เอ่อเนี่ย ถ่ายเสร็จแล้วจะกลับยังไง
นี่เอง
นั่นน่ะสิ เอ้ยมันวิ่งใส่มันวิ่งใส่มึงกันตึ๊ดเอา เอา อ่ะ
หอ
อ่ะเลยกูตายแล้วเหรอ อ่ะ อืม อืมเออ กูให้โอกาสมึงอีกสองรอบ ถ้ามึงยังเป็นอย่างนี้อยู่ แค่นั้นและเดินทุกวันตั้งแต่ไปครับครับ